ไปแลกความคืบหน้าล่าสุดของแม่ทัพภาคที่สี่กันบ้างค่ะ ต้องบอกว่าอาการล่าสุดของแม่ทัพภาคที่สี่นะคะก็นี่ก็ได้ทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็มีขวัญกำลังใจดี คาดว่าอีกไม่นานค่ะ จะสามารถลบไปทำงานได้อย่างปกตินะคะ ความคืบหน้าอาการของพลโทเกรียงไกรศรีรักแม่ทัพภาคเทเซผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเซ ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ลงจอดฉุกเฉินในพื้นที่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาและวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดค่ะแม่ทัพภาคเทเซก็ได้ทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องนะคะ มีขวัญกำลังใจดี คาดว่าไม่นานเกินรอค่ะ จะสามารถลบไปทำงานได้ตามปกติค่ะ
ขณะที่บริเวณชั้นสิบเซอาคารเฉลิมพระบารมีโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ ซึ่งก็เป็นห้องสำหรับลงนามในสมุดเยี่ยมนะคะก็ยังคงมีคณะต่างๆเดินทางมาให้กำลังใจแม่ทัพภาคที่เซแล้วก็กำลังพลเทรายดับบาดเจ็บอีกเซรายอย่างอบอุ่นและก็ต่อเนื่องด้วยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ นี่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้เห็นก็จะเห็นบรรยากาศนะคะ ลองฟังเสียงเลยค่ะ
ดิฉันเป็นตัวแทนของเครือข่ายของสตรีจิตอาสาสี่อำเภอชายแดนใต้ โดยมีอำเภอเทพาจะนะนาทวีและก็สะบ้าย้อย วันนี้มีความยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้มาเยี่ยมท่าน แต่ว่าถึงเราจะไม่ได้เข้าไปข้างใน แต่ว่าเราก็ดีใจมากที่ได้มาตรงนี้ค่ะ พอพูดได้ <laughs> มันตื้นตันใจค่ะ ก็อยากจะฝากเป็นตัวแทนฝากความสุข และก็ความ ความดีทุกอย่างที่พวกเราได้ทำความดีขอมอบให้ท่านแม่ทัพเลยค่ะ พวกเราขอขอบคุณมากๆ และก็ฝากให้ท่านให้หายไวๆ แล้วก็ได้มาเป็นขวัญและกำลังใจของพวกเราต่อไปค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามแม่ทัพสู้สู้ค่ะ แม่ทัพสู้สู้ค่ะ แม่ทัพสู้สู้ค่ะ